Welcome back to English class ค่ะ everyone. สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่วิชาภาษาอังกฤษอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เรามาครั้งที่แล้วเราเรียนรู้การแต่งประโยคนี้ไปนะคะ แต่งประโยคเกี่ยวกับ ฉันกินอะไรเป็นอาหารเช้ากลางวันและเย็นจำได้ไหมคะ I have แล้วก็ตามด้วยอาหาร for breakfast. I have coffee for breakfast. I have salad for lunch. I have pizza for dinner นั่นเองนะคะ เราเรียนไปแล้วนะ แล้วก็คำทั้ง 4 คำนี้นะคำ adjective หรือว่าคำคุณศัพท์ที่บอกความบ่อยนะคะ เราก็เรียนไปแล้ว 4 คำนี้มีอะไรบ้างอ่ะอ่านตามครูนะคะ Always แปลว่าเสมอนะ always เช่น I always have coffee for breakfast. ครูกินกาแฟเป็นอาหารเช้าเสมอนั่นเองนะคะ ต่อไป I usually have salad for lunch. ฉันกินสลัดเป็นอาหารกลางวันโดยปกตินะ ปกติแต่ก็ไม่ได้เสมอนะ ประมาณ 70%นะคะ ต่อไป I sometimes have yogurt for lunch. ฉันกินโยเกิร์ตเป็นอาหารกลางวันบางครั้งนะคะ ต่อไปสุดท้าย I never have coffee for dinner. ครูไม่เคยกินกาแฟเป็นอาหารเย็นนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นสิ่งที่เราเรียนไปแล้ว แล้วเราก็มาทบทวนเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้วันนี้นะเราจะมาฝึกเอาคำทั้ง 4 คำนี้มาใส่ในประโยค การที่เราบอกว่าเรากินอะไรเป็นอาหารเช้ากลางวันเย็นนะคะ เวลาเรามาใส่ประโยคเนี่ยจากเดิมเราบอกว่า I have แล้วก็ตามด้วยอาหาร แล้วก็ for breakfast, for lunch, for dinner ใช่ไหม เราก็แค่เอา 4 คำนี้ เอาคำใดคำหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ทั้ง 4 คำนะ มาเติมในข้างหน้า have นั่นเองนะคะ เช่น เดิมทีเราบอกว่า I have coffee for breakfast แปลว่าฉันกินกาแฟเป็นอาหารเช้า แต่ที่ครูอยากจะบอกว่าครูกินทุกครั้งเลยครูจะบอกว่าเสมอเลยนะครูก็แค่บอกว่า I always have coffee for lunch นั่นเองนะคะครูก็จะเอา always มาใส่ ครูก็จะเอา always มาใส่ด้านหน้าคำว่า have นะคะ I always have coffee นะคะ for breakfast ก็จะหมายความว่าฉันทานกาแฟเป็นอาหารเช้าเสมอนั่นเองค่ะเด็กๆ ฉันทานกาแฟเป็นอาหารเช้าเสมอ นะเห็นไหมเอา always มาเติมข้างหน้าคำว่า have นั่นเองนะคะ ไม่ยากเลยนะ จากนั้น อาหารกลางวันและเย็นก็เหมือนกันค่ะเด็กๆ ก็แค่เปลี่ยนนะ ก็แค่เปลี่ยนตรงนี้เอง เป็นเช่นถ้าเด็กๆจะไม่ได้แบบตลอดก็เป็น usually ก็ได้นะคะ I usually have coffee for breakfast, for lunch นั่นเองนะ ก็เปลี่ยนตรงนี้ได้ด้วยนะคะ นี่คือสิ่งที่เราจะเปลี่ยนได้เนาะอ่ะนี่เป็นต้นนะคะ นี่เป็นตัวอย่างนะคะ ทีนี้วันนี้นะคะ เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดในหน้านี้ค่ะเด็กๆ ให้แต่งประโยคบอกว่าเรากินอะไรเป็นอาหารเช้า แล้วก็อาหารกลางวัน แล้วก็อาหารเย็นนะคะ โดยใช้ประโยคที่ครูสอนนี้นะ นี่ อย่าลืมเติม always, usually, sometimes, never ด้วยตามความเป็นจริงนะคะว่า always ก็คือเสมอ usually แปลว่าโดยปกติ sometimes แปลว่าบางครั้ง แล้วก็ never แปลว่าไม่เคยนะคะ แต่งมา 3 ประโยคเองค่ะ แบบฝึกหัดหน้า 49 ข้อ 5 นะคะ ให้เขียนบรรยายว่านักเรียนกินอะไรเป็นอาหารเช้า อาหารกลางวัน และอาหารเย็นให้ถูกต้องนะคะ โอเค That's all for today. See you again next time. Bye.